สวัสดีครับพบกับผมนุรถไถมือสองนะครับ วันนี้พามาชม KUBOTA L2201DT นะครับ เครื่องยนต์ 3 สูบ 4 วิน 22 แรงครับ สเปครถคร่าวๆขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ คันนี้มาพร้อมตัก ตักจากญี่ปุ่นเลยนะครับ คันนี้เราก็เก็บการทำสีให้ สีม่วงนะครับ ตัด แดงนะครับผมแล้วก็ตัวรถนี่ก็จะเปลี่ยนยางหลังให้ครับ เป็นยางใหม่ ยางใหม่นะครับ เก็บสีให้ทั้งคันเลยหรือทั้งคันเลยทำสี แล้วก็ด้านหลังก็เป็นหางตัดหญ้า ขนาดประมาณ 1 เมตรนะครับ ทำสีให้เหมือนกัน เดี๋ยววันนี้จะมา test ให้ชมนะครับ ว่าตัดหญ้าใช้งานการใช้งานคันนี้เปิดราคาไว้ที่ 155,000 บาท 155,000 บาท ได้ตัวรถบวกตัก แล้วก็หางตัดหญ้านะครับรถเปลี่ยนยางให้ใหม่ครับยางหลัง ทำสีไปเก็บรายละเอียดไปค่อนข้างเยอะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยว ลองตัดหญ้าให้ดู อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนตำแหน่งไมค์ก่อนนะครับเลยต้องหยุดวิดีโอสักครู่ แป๊บนึง เดี๋ยว ยกตักโชว์หน่อย เดี๋ยวให้ยกตักโชว์ครับยกให้สุดเลย ความหงาย ใครหาไปใช้ในฟาร์มนะครับ ประมาณนี้ครับการทำงานการใช้งานของตัก อ่ะโอเคเดี๋ยว test ตัดหญ้าให้ส่วนตักเนี่ยถอดได้นะครับ ก็จะมี copper ตัวนี้ให้ถอด copper ได้แล้วก็ถอดสลักตักตัวนี้ ก็ถอดให้เหลือแต่ตัวรถได้อ่ะลองตัดหญ้าเลย ประมาณเกียร์ 2อ่ะ นี่นะครับ test ตัดหญ้า ก่อนอื่นต้องหลบหางตัดหญ้าก่อน อันนี้ตัดซ้ำรอยเก่านะครับ นี่เสียงที่ได้ยินอยู่ก็จะเป็น เสียงพวกเสียงหินนะฮะ เอาเยอะ หนามทิ่มตีน ใครหาไปใช้ในสวนในฟาร์มนะครับ เหมาะสมเลยคันนี้ L2201 วันนี้พามาตัดหญ้าโชว์นะครับรถเครื่องเกียร์ท้ายดีครับใช้งานได้ทุกระบบ เก็บงานแล้วพร้อมใช้ครับ คนขับก็มือใหม่นะครับ วันนี้เปลี่ยนคนขับอีกแล้ว นี่3สูบ22แรงนะครับ เสียงนิ่มๆเพราะๆกำลังเหลือๆครับ ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวให้ตัดหญ้าป่าใหญ่ด้วยนะฮะ เดี๋ยวอันนี้ตัดมุมนี้ก่อนสั้นๆก่อนแล้วก็จะขึ้นไปตัดข้างบน คนขับมือใหม่นะครับ ผมช้าหน่อย ชิดนิ่งหน่อยชิดนิ่งหน่อยเดี๋ยวกินไม่หมด เดี๋ยวจะเป็นร่องซะ ไปแบบนิ่มๆนะ อันนี้ก็จะเป็นกิ่งกองกิ่งไม้เดี๋ยวก็เจอกิ่งไม้ ไม่กล้าอยู่ข้างหลังมากเลย ติดเอ้ยใส่โฟวินก่อนโฟวินยังไม่ได้ใส่นะฮะ ตัดหญ้าอย่างนี้โฟวินไม่จำเป็นเลยนะครับถ้าไม่ใช่ที่หลบที่อะไรเงี้ย วนกลับนี่เลย วนกลับนี่เลยเอาตัดป่าหญ้าสูงเลย เดี๋ยวลองนะครับตัดป่าหญ้าสูงให้ดูก่อน ตักถ้าใครไม่ใช้ตักแนะนำให้ถอดออกนะครับก็จะไม่เกะกะ แต่อันนี้ผมใส่มาให้ชมนะครับ ตักสามารถถอดได้ หญ้าหนาอาจจะต้องเดินรถช้ากว่านี้ลงไป ดูดิว่าไหวไหม ก็ เดี๋ยว โอ้เดินเกียร์ไวเลย23 สูบด้วยพลังของ3 สูบ22แรง ไปไหวอยู่ครับ สับหญ้าป่นดีอยู่ หญ้าหนาๆยาวๆก็เอาอยู่นะครับ ท่านใดไม่ชอบหางตัดหญ้าอยากจะเปลี่ยนเป็นผานอย่างอื่นก็เปลี่ยนได้นะครับ สนใจติดต่อโทรมาคุยกันได้ 0822388443 นุรถไถมือสองครับร้านเราตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีครับ คุยง่ายครับผม มีตัดให้ดู คนขับยังไม่ ชำนาญเรื่องรถนะฮะก็จะ งึกๆงักๆขับช้าหน่อย ก็รับชมกันแบบต่อเนื่องนะครับ ถ้าขับคล่องแล้วมันก็ดูง่ายไปหมดครับ มาเลย นี่ดูฮะหญ้าหนาๆเลยนะครับ ปลายยอดหญ้านี่สูงเท่ารถเลย ข้ามไปเลยนั่นแหละ กำลังเหลือๆไม่ต้องกลัวนะครับ ว่ากำลังจะไม่พอ โอ้โหหญ้านะครับรกมาก ยกหางแล้วก็เลี้ยวมาเลย ยกหางแล้วก็เลี้ยวมาเลยจะเข้านี่พอดีเลยไงมันจะพอดีไม่ต้องไปหยุดรถนาน เนี่ยครับ ไปต่อนี่เลย นั่นแหละ มันก็จะง่ายนะ โอ้ อยู่ใกล้รถไม่ได้เลยนะครับ เกิดมีหินขึ้นมาแล้วเข้าดวงตาเราอันตรายเลยนะครับ เอ้ยโต๊ะใส่โฟวินก่อนใส่โฟวินก่อน กิ่งไม้ใช่ไหม โฟวินใส่ได้ไหม โฟวินจะอยู่เนี่ยแหละ ขึ้นรถหน่อยนึง ใส่โฟวินยัง นั่นแหละไปอีกหน่อยเลื่อนสุดยัง นั่นแหละได้ละ ดูจากการตะกุยแล้วหน้าได้ละ อ๋ออันนี้ดันออก ยังไงจะดันออกหรือไงพี่ทิศ กดเกินไปกดเกินยกเกินยกตักขึ้นหน่อยยกตักขึ้นหน่อย อีกยกขึ้นอีก ดันออกไปเลย โฟวิน หน้าก็ดันหลังก็ดึง PTO ก็ใช้ ประมาณนี้ ระบบเยอะจัดทั้ง PTO ทั้ง ระบบตักนะฮะ จะงงๆหน่อยคนขับใหม่ อ๋อดันออกดันออกนะไม่ขึ้นหรอกมันงัดไม่ขึ้น งัดไม่ขึ้นหรอกนอกจากดันออก พอปล่อยมันเป็นกองไว้นี่แหละ เอาไง เอาดันไป เนี่ยครับก็ถ้ามีตักก็ดีอย่างนี้แหละครับ ตักได้ดันได้ ดันเข้าไปเลย มาถอยมาถอยมา ไปตัดหญ้าเหมือนเดิม รับชมกันเพลินๆนะครับ เดี๋ยวตรงนี้รอให้มันขึ้นยาวก่อน เดี๋ยวจะเอารถคันใหม่มาตัด ส่วนตัวนี้เดี๋ยวเราจะตัดไล่ไปก่อน ถ้าไปตัดทีเดียวหมด คันหลังจะไม่มีเทสนะครับ ไปเลย อันนี้ใช้เกียร์ก็เดินเกียร์ไวถือว่าไวนะครับ เทียบกับหญ้าแล้วก็ความเร็วขนาดนี้ ผมอยู่ข้างรถไม่ได้แล้ว อยู่ด้านหลังไม่ได้แล้วครับ ฝากไว้ด้วยครับผมสำหรับKUBOTA L2201DT นะครับ มีตักหน้าบวกหางตัดหญ้านะครับ 155,000 บาท 155,000 บาท สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 0822388443 นุรถไถมือสองนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ